တနံၤညါวันที่ 21 มีนาคม 2568 နီၤ, ဒီးပအိၣ်လၢဃိးထံမ့ၢ်စ့ခံနီၤ, လၢဃိးထံမ့ၢ်စ့ခံဒီး ပဘၣ်ကၢ်ဖဲကလၤယၤဝဲထနဝံကံမဲနီၤ, အမ့ၢ် สรงน้ำ มาบูรณะสรงน้ำพระธาตุနီၤ, ဒီးပကလဲၤကွၢ်လၢနบรรยากาศကဲနီၤ. วันนี้เราอยู่ที่วัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีงานบุญสรงน้ำพระธาตุนะครับ และจะให้มาดูบรรยากาศสรงน้ำพระธาตุ บรรยากาศโรงทานนะครับ ที่ไทยบรรยากาศเป็นช่วงๆ หรือ นี่โรงทาน โรงทานห้วยปู ฮะ นี่ กาแฟนี่ เดี๋ยวปลอกาแฟพี่ อ๋อ กาแฟดำ อ๋อ ယတဲနၤကနၤ နတဲသ့ၣ်ညါဘၣ်, ယဲယထါတၢ်ဂီၤအံၤ အခံသးအိၣ်လၢမဲာ်ဒဲးခံ, ပအီၣ်ကၤဖဲ ပအီၣ် ပလိာ်ပလိာ်ယိာ်လၢ ห้วยปู ห้วยปู အကၤဖဲနီၤ.
ข้าวมันจะ
นี่ ก็บรรยากาศ
มันจะมีถุงดำเนาะ ถุงดำอยู่ห้อยอยู่ตามแต่ละจุดแต่ละจุด
แต่ละบรรยากาศเป็นช่วงเหรอ แล้วกว่านั้นแล้วโรงทานอย่างเดียว
เนาะ เรื่องขยะนี่เก็บเพื่อมันเข้าเนี่ย เก็บใส่ถุงในขยะถุงดำแล้วนะ ครับ
หรือแต่ว่าปลอนะจะให้ไปกันละ
ทุกคนนะครับ
မ့ၢ်ဂၤလၢစဘျုးခံ ထဲနၤရီလီၤ
จะได้
လၢ
รักษาความ
နဟဲမ့ၢ်ညါ
สะอาดด้วยกันเนาะ
တလိၣ်ဘၣ်အုးထါလၢ ကဲထီၣ်အုးခီလၢန့ၣ် တကၠိကဲထီၣ်လီၤ ကဲထီၣ်ကဲထီၣ်ဝဲခီလၢန့ၣ် မ့ၢ်ဂၤဘျီ နိဘျီ วิทยุอะ วิทยุอะ ပခးဝဲ တတီလဲတီလဲ တဒ့စညါဘၣ် လၢကလၢန့ၣ် ဟါ လၢန့ၣ်
เกี่ยวกับขยะ
လၢဘၣ်ခီန့ၣ် ဟါ
ขอความกรุณา
န့ၣ်ကလဲၣ်
นะครับ
แม่หา
แม่หาန့ၣ် ဟဲပှဲၤဂၤလီၤ
เพื่อความสะอาดสะอ้านในบริเวณวัดนะครับ
မ့ၢ်ဂၤလၢမဲၢ်ဟးကျိလၢဝ့ၢ်ဟဲ นี่ တၢ်ကွၢ်บรรยากาศ စးထါนะ บรรยากาศเป็นช่วง
ช่วยกันเนาะ คนละไม้คนละมือช่วยกัน บรรเทาเนาะ เพิ่นฮ้องว่าบรรเทากับคนที่
จะကွၢ်နၤ โรงทานတတီၤတီၤလီၤ ถ่ายเป็นคลิปนี่
นี่ขอความกรุณาด้วยนะครับเนาะ
ก็โรงทานจอดเล็กอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโรงทานที่นี่ก่อนนะ นี่โรงทานอะไรต่อ นี่ โรงทานอะไรต่ออะไร ฮะ ขวดยา ลมอะไร จะเลือกอ่ะ จะเลือกอะไร แค่งานบวช นี่ ก็ต่อ ก็ต่อ นี่ แค่ก็ต่ออะไร ผมเนาะ หรือ นี่ก็ตัวตึงละเมืองน้อยให้ใหญ่ ตัวตึงละเมืองน้อย สาวอ่ะ เดี๋ยวเราว่าถ่ายเลย เดี๋ยวเราว่าแต่บอลเลยล่ะ จะถ่ายบรรยากาศ ถ่ายแล้วก็ขี้เลย ถ่ายแล้วก็กล้าละ บอมเนาะ ถ่ายแล้วบรรยากาศไปช่วย ถ่ายบรรยากาศไปช่วย นี่ บอมเนาะ แค่โรงทานนะครับ หมอซะเลย แฮปปี้ช่วย ขอฟรีช่วย ขอฟรีก๋วยเตี๋ยว นี่ โรงทาน เทโรงทานช่วย โรงทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว แม่บ้านอะ แม่บ้านอะ แม่บ้านแล้วขวดที่น่ะ นี่ ถ้ารู้ อยากว่าอะไรนะ บรรยากาศเหรอ ใช่ จะให้มันไปไกล เรามาดูบรรยากาศ
หมู่ที่ 3 เนาะ ที่เสื้อกันแล้วเขาเริ่มที่หาพระดูเนี่ยนะ ปลาแล้วเนาะ
ทานนะ รู้สึกกูเนี่ยมาวันนี้จะเลือกโซน เดี๋ยวเรามาดูแต่ละโซนนะครับ
หัวที่พวกตลอดเลย ตอนแรก
นี่ แล้วว่า ถ้ากว่าไปก็ต่อละ ไปกว่าแล้วอีต่อมาแต่ละสิเนี่ย
แฮเกแฮห้าวว่าแฮมาบูมากะ แฮมาบูมาต่อสกิสกอแล้วมาบูมาบาสกิสกอแล้วว่ากันที่
အစိนะ พระเฒ่าคิดต่อละ หมายเราคิดต่อ
เลือล่าเลือท่า เลือสีเลือปู เลือสู่เศร้า บางครั้งเลือมาบูมาบาละพิเศษกันเลือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จ้า
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ นี่ กว่าบรรยากาศ โซนพระเฒ่า ต่อ ต่อ เรียกว่าสมุยอะไรล่ะ อาหมายเราคิดต่อ เขาสรงน้ำพระธาตุมีจุดสองจุดนะครับ พอดีคนมาเยอะ จะทำพื้นที่ให้ เราบรรยากาศ ให้ดูเป็นบางจุดแค่นั้น เนี่ย อาปุยระขอคอย มาเนาะ เอา ฮะ หรือ ค่อย บัวที่เสจคี ปวดที่คี ดับเบิลต่อ สาธุ เมื่อแล้วเสจคี บ่ ตามสบายอ่ะ อะไรกว่านะ บรรยากาศแล้วก็ค่อยต่อละ หรือ สาธุ สาธุ นี่ ก็นะ บรรยากาศอะไรป่าที่แก เรามาดูบรรยากาศด้านนี้สักหน่อย แล้วก็ ดูบรรยากาศ ยอสรงน้ำพระธาตุไปยออี ที่สรงน้ำพระธาตุนะครับ เราจะไปดูบรรยากาศโรงทานต่อ เราไปดูแต่ละมุม แล้วกว่านั้นนะ เลอะด้านเลอะโรงทานไปแล้ว ฮะ เอาเปล่า แม่ปีท่า อ๋อ แต่ว่าพลอมันนะจะเนาะ แต่ว่าพลอมันนะเป็นอะไร เรื่องอะไรกันจ้ะ อ๋อ เมื่อมันได้ว่าพลอเก เนี่ย ตับเลือ นี่ ตับเลืออะ เอาเรื่องแม่ปีท่า แม่ปีนะ แต่กว่านั้นแล้วบรรยากาศด้านโรงทานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โรงทานนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านโรงทาน โรงทานนี่จะคึกคักมาก เนี่ย เยอะกว่านะ บรรยากาศโรงทานเลยปะละ กว่านะ จะรอบแล้ว โรงทานแล้วหนกอคี ทานแล้วหนกอคี สาธุ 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 นี่คณะศรัทธานักบุญนักศีลแล้วหนกอคี อ๋อ เรียกพระแล้ว แล้วก๋วยเตี๋ยวของพระอาหารเจนะ มีอาหารเจแล้วป้ายุระ นี่ มาเกอุทานก็ได้ก็ เออ 这就是给他爷这妈咪。 จะกว่าละ จะเที่ยวละ กว่านะ จะเที่ยวละ มีโรงทาน โรงทานละ ลอดช่อง คณะศรัทธาละอำเภอฮอด คณะศรัทธาละอำเภอฮอด ให้มาโรงทาน เปิดไปได้เที่ยวโรงทานว่าให้กว่าอะไรนะ บรรยากาศ เดี๋ยวไป ข้าวมันไก่ นี่ ชาโรงทานเลอเผอพร้าว โรงทานเลอแม่สายนาลาว เลอห้วยห้อม
กันแล้วเนาะ ช้อนมีแล้วเนาะ
ขายก๋วยเตี๋ยว โรงทานเลยตอนแรก
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยว ก็บรรยากาศที่ไทยแล้วนะ นี่บรรยากาศโรงทานนะ เรียบร้อยนี่ ข้าวปุ้นที่บุมอ แล้วก็เนาะ เลยสวนเนาะ แล้วก็นะ เลยต่อเนาะ นี่ เพื่อพอดีเดี๋ยวเลิกอะ ไม่ใช่ยาจะเลิกมั้ง งาโมโชโคเลอนาโม นี่ เออ โชคเลย เออ อีกเลอวัดทาคี นี่ คณะศรัทธาละวัดทาคี ไม่ใช่ยาจะเลิกอะ อย่างเนาะ เนาะ แล้วก็โรงทานเลยสวนเนาะ อีกโรงทานไอติม ไอติม นี่ โรงทานละไอติม <laughs> เออ ใช่คณะศรัทธาอะไร ไอติมใช่ ตามสบาย โรงทาน ก็อเมริกาเลยโซลา เออ เออ เห็นนี่เหรอ เขาว่าจะยัง เออ อ่ะ ไปเลย แล้วก็จะเที่ยว โรงทานไอติม มีปลานะ หรือไอติมบนเลือกไข่ กาซาลาเปา
ซาลาเปาค่ะ คนละหนึ่งลูก หนึ่งลูกค่ะ
นี่ซาลาเปา โรงทานซาลาเปา ฮะ นี่แฮปปี้แค่นี้ มายัง เดี๋ยวไปอีกนี่ เดี๋ยวจะ มาแล้วค่ะ ถ้าโรงทานเปิดใหม่จะมาอยู่ตู้ไผ่แล้วเหรอ ทุกไฟได้ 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 บารา บารา Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เรียบร้อย นี่ โรงทานละไข่ เป็นแถวทั่วไปได้เนาะ น่ากว่าเลยนะ บรรยากาศพื้นที่ผมมา แล้วมาดูบรรยากาศเป็นที่ นี่ นี่โรงทาน โรงทานเรื่องอะไรครับ เส้นหมี่ เส้นหมี่ สาธุ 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 อนุโมทนา สาธุ จากบ้านเด่นนะ บ้านเด่น บ้านเด่น ห้วยอ้อ ห้วยอ้อ อย่างครับ ห้วยอ้อ โรงทาน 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 นี่ แล้วมาหาเครื่องโรงทานอยู่เลย กว่านะ จะสวยอ่ะ โอ้ย จะสวยเลย ก็จะเลิกป่ะ อีกคันเลิกพวกเขา พวกเขา แค่โรงทานเลย
นมัสการครับ
สาธุ สาธุ หรือ ท่านเนี่ย แล้วตอนแรกสิเนี่ย ว่าจะ สาธุ สาธุ ถ่ายเราบรรยากาศ โอ้ย สวยเลย บ้าละ แต่ส้มตำ ส้มตำแล้ว ส้มตำแล้ว ห้วยบง ห้วยบง สาธุ สาธุ นี่ อีกค่ะ อีกค่ะ แต่ก็ สาธุ ฮะ มาแล้ว เด้อ ให้พอดีนะ มาละซะเนี่ย อ๋อ
ครับ ประชาสัมพันธ์ที่กันเนาะ คณะศรัทธาเริ่มพระโดเนาะ คณะศรัทธาเริ่มพระโด ไม่นาหู ไม่นาหูใครตะสอดแสงอะไรให้พระครู เลอกองในการที่เนาะ พระครูเลอพระโด ประชาสัมพันธ์ไม่ได้ละ คณะศรัทธาเริ่มพระโดหน่อยให้หู แล้วสักก็ตาหัวพ่อหน่อยแต่แค่เนาะ
นี่ นี่โรงทานเลอลำพูน ลำพูนเลยโคกะทิ นี่ อันนี้ก็ หรือ ให้กว่าอะไรโซดา ให้กว่าอะไรปะ หรือ สาธุ ให้ไปกันละ ให้กันราชา สาธุ สาธุ เลอพระสถานและสุบลึกขี สุบลึกขี ให้กว่าอะไรปะ ปะ โรงทาน โรงทานစဘျုးခံ လၢ အံၤ မဲၢ်လွးလီၢ်စဘျုးခံ မဲၢ်လွးကၢ်လီၢ်စဘျုးခံ လၢဃ့အဒၣ်တခါ အကဲ တခီန့ၣ် ဟဲကွၢ်လၢပၢ်လီၤ ကွၢ်နၤလၢပၢ် စးဒိၣ် စးဒိၣ် လၢ ဟဲပှဲၤကလီၤ ကးအီၣ်ပၢ်ညါ นี่คณะศรัทธาလၢ ห้วยปู ห้วยปู ဟဲ စးဒိၣ် นี่ခါ โรงทานလၢခိၣ်ခီၣ်ထံး ခိၣ်ခီၣ်ထံး จะถ่ายบุทีบุมอยอะไรมะ จะถ่ายแค่ละ จะถ่ายนะ จะเที่ยวละ ดูบรรยากาศเที่ยวหนึ่ง อีกค่ะ โรงทานไอติมโบราณ လၢခိၣ်ခီၣ်ထံး ခိၣ်ခီၣ်ထံး ဟါ จะมาจาก มันคือร้านอะไรขาย ให้รถ โรงทานไร แต่ตอนแรกสัญญาว่าจะเลิกเลย ฮะ ได้มานี่นะ บอกใครจะมามั่ง มันเหมือนจะผ่านแล้วเนาะ หาขวดเยอะๆ ขวดเยอะ ถ่ายเลย ถ่ายอะไรไปช่วงนะ บรรยากาศไรอยู่เนาะ บรรยากาศคึกคัก ว่าละ
นี่ นี่
อ๋อ คือ โย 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 ควายบรรยากาศที่กัน เราทำน้ำอัดลม สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อนุโมทนา แครอทาขนม เทโรทาระ คือละ คือละ บาละ จ้าชูควายนะ จะไวบาละ ไอติม ไอติม ถ่ายไอติม แล้วหัวหน้าแม่ฮ่องสอน นี่ ควายนะ เดี๋ยววางในบ้านละ ดูแค่นี้ มัน นี่ดูบรรยากาศแค่นี้แหละ ถ่ายไปคลิปหนึ่งนะ แต่ประมาณคนมาเยอะมากนะ อย่าแฮร่าเนาะ แค่ประมาณพ่อยนะ ไปนะ แต่เรื่อย